ค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะพ่ออชิตะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ จะ <laughs> ไปลืมกดทายเมื่อกี้ เลยให้เราอันสวัสดีใหม่
อ้าว
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ยัง
เนี่ย <laughs> จังใดนี่ แนวใดอีก
ตอบแต่สิไล่กันนี้อย่างเดียวเลย
พลาดอีกแล้ว
นี่อานี่ไล่กันนี้อย่างเดียว ว่าถามเขาแล้ว เอาหมดเลยแล้วเจอกันใหม่นะครับ
พลาดแน่ เราเอาแก้วมาเอาน้ำป้านางนึกว่าเราสิเดินทางเลย
ถามความ
โอ้จั่งซี้ล่ะ ถ้าบ่มีการซ้อมมันสิเป็นจั่งซี้ ฝนมาค่ะ
เอา
ฝน ฝน
stop ไปก่อน
ฝน stop ไว้ก่อน
stop ไปก่อน
กระซิบบ่
stop ไปก่อน
stop ไว้ก่อน
stop พี่ล่ะ
เออๆ
เออ
บักหลอดเป็นอิสรภาพ ชั่วคราว เดี๋ยวก็ เข้าสู่ที่จองจำอีก เพราะว่าโทษฐานที่ มันเป็นช่วงเวลาที่มันหื่น เราต้องสกัดมันไว้ วนกันกับดีๆ
นั่งห้องแอร์กันยังกินน้ำเย็นอยู่บ่ นั่งในรถแอร์กันยังกินน้ำเย็นได้เนาะ เจ้าสิบ่ปวดเหี่ยวบ่ ปวดก็บ่ยากดอกผู้ชายย่างจอดลงหม้องใดก็ได้
เจ้าสิบ่ปวดเยี่ยวบ่
เปิดกระจกลงเดออกมาเลยเหรอ
โอ้โฮ
อุ้ยสิปวดสิเหลือ
แม่นบ
โอ้ย่ บ่แม่นสิเจาะหูทอง เจาะหูทองรถบ่
ลูกกระจกลงเลยนึงเนี่ยเจ้า
เอาอันหัวเราะ
โอ้ยสิปวดสิเหลือ
แม่บุญรอดแม่บุญรอด
หลอดว่าอย่าพูดเด้อเหลือหลายหลอดอยากอาย
อัน
สิเดินทางไปไสต่อ
ว่าน้ำลายนี่เลยนี่แต่ว่าเขาบอกเรื่องอย่าง
ปออาชิตาเจ้าสิเดินทางไป จังหวัดอะไรจ๊ะ จังหวัด
บุรีรัมย์
บัวเรียลำ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บัวเรียลำ
อำเภอสต๊อก
อำเภอส
สตึกสตึก
ตึกสตึก
สตึก
บัวเรียลำเปอ จะไปบุรีรัมย์เปอเด้อพี่น้อง
สตึกนี่ แปลว่าอย่าง
สตึกสะอึก
แปลว่าเมืองน้ำหลาย
น้ำคือสตึกบ่
ภาษาเขมรตึก
ตึกคือน้ำ
เขาอันถามเขาหมดแล้วบ่อิหยังนี่
ชมตึกชมตึกชมตึกนี่แปลว่าหยัง
บักบุญรอดมันเป็นหยังกับเจ้า
เบิ่งน้ำ
ข้อยว่าสิบ่หัวแล้วนะ บักบุญรอดมันเป็นอิหยัง
มันรอดมันเล่นแสดงอีหยังของมัน
ก็ลูกโดครับ
เออ เนี่ย เป็นท่าเดียวบักโดเลยเดะ เออเนี่ยพ่ออชิตะว่า พ่ออชิตะว่า ข้อยสิต้องยืนครบ8 นาทีบ่ เดี๋ยวได้3 นาทีล่ะ
อ้ายยังสิได้หน่อยอะแต่
ไปปึกตั้งกล้อง
อันนี้10 กว่าแล้ว
บ่
อุ้ยสวยแห้งตายจังใดได้หน่อย
เดี๋ยวอดเอา
คนอุตส่าห์แล่นสต็อกไป
กัน เขาเป็นบุคคลภายนอก มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวพี่น้อง
ค่ะ
แยกกับน้องเพิ่นยุมกัน
บ่มันหยุมมีแต่ถือเขาหยุม
นั่นสร้างภาพว่าเจ้าของหวานแหวว
แล้วก็ไปหาเรื่องเขา มันเขาเอาคืนแบบนี้นะว่า
แม่นบ่ สร้างภาพว่าแต่เรา
ปะวันบ่ปะวันบ่เคยเฮ็ดอิหยัง
แกล้ง ฮะ อิหยัง
สกรู
โซ่
สกรูไหม
อ๋อเอาออกจากประตูไง
อืม
ประตูบ้านที่ว่าเลือออกมานะ
อืม อ
เลือออกมาแล้วก็ดึงสกรูออก
ืม
มอไซค์ไปเลย
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์บ่าวโทน แมตหมด คอยบอกให้ซื้อแบตมาใส่อยู่
อืม
คนสีสาดก็ว่าบ่ต้องสาดเสียเวลาซื้อมาโลด
อันนี้ก็สิเดินทางอันไป ตามทีมรถตู้มื้อใดบอกแหน่พ่ออชิตะ
เดี๋ยวผมเบิ่งตารางงานก่อน
บ่
บอกแน่เด้อ
แต่ไปแน่ใช่ไหม
แต่แน่เพราะเอาเสื้อขึ้นรถแล้ว
ค่ะ
บอกแน่นะ เดี๋ยวจะได้ไปนำ
ว่าแล้ว อัดดากแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
อัดด่างให้แน่นๆนะ
เอาไปแล้วนะ
ปลอดภัยแล้ว
เดี๋ยวด่างรั่ว
สวัสดีนะสวัสดีครับ
อาเดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย
ดีแล้วบ่าย
ค่ะ
3
โชคดีค่ะ
ระวังนะกินน้ำเย็นในรถ
บอกแล้วว่าเราสูดประจูลงนิดเดียว
เดี๋ยว
แม่นบ่สิเหี่ยว
ถมน้ำลายใช่ไหม
เจ้าสิเหี่ยวม่มบ่
<laughs> เจ้าสิเหี่ยววมบ่
<laughs> เอาไปไปไปโชคดี โชคดี
โชคดีโชคมาเดินทางปลอดภัย
อืม
ไปแล้วพ่อตาเดินทางแล้วไปบุรีรัมย์
แล้วเรากินข้าวกับหมกปลา ไปแล้วนะคะ บ่าย 2กว่าๆ4 โมงเย็นวันนี้ รอ ดูบ่าวโทน
สำหรับคลิปนี้สำนีกันนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่
บ่าวโทนนะคะบ่าวโทน
สบายดีสุขสุขคนสวัสดีค่ะ
จะพา FC ไปเที่ยว
เมืองนอก
ประเทศใด เลือกเอา เลือกเอาเด้อจ้ะ เอ้ยฟ้าวกดโหลด หมุนโทรศัพท์ปั๊บวงหนึ่งนี่เฮ็ดทรงแรงนะ
สวัสดีค่ะ FC ฝากส่องป้าวันนำเลยเด้อค่ะ ฝากกดติดตามช่องป้าวันทีมหลังบ้านในเด้อค่ะ
เขาเซาเว้าคำว่าฝากช่องแล้วเดะ มันนานมาก
อ๋อ ป้าวันก็สิฝากอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ
อืม
ฝากอ่อนบ่ FC อยู่จั่งซี้ล่ะ
เว้าทรงแรง <laughs> เว้าเป็นตาซังแรง ดีดี้ มานี่ มา เบิ่ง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 บักหมูเบิ่งบักหมูส่อง แต่ละตัวหมู หมู หมูก้มส่องอยู่น่ะเห็นบ่ หมู หมู หมูก้มส่องอยู่ หมูน้อยดุกดิก นะคะ ก็บ่มีหยังสิเว้าต่อเนาะฝน ปิดหยังลงเบิดแล้ว
ฝน จะตก
คือถ้า
ฟ้าจะร้องก็ไม่ได้เห็นหน้าน้อง
ลมแรงจั่งซี้นี่เปอร์เซ็นต์การตกคือสิ บ่เท่าใดค่ะ ฝนมาทางใดนี่ เจ้ฝนมาทางใด
แล้ว
ฟ้าวโหลด
ฝนสิตกแล้วพี่น้อง
ย้านเราโหลดก่อนฟ้าวโหลด ทำท่า เดี๋ยวฟ้าวโหลดเบิ่ง
บ่ได้ฟ้าวกดธรรมดา
ฟ้าวโหลดย้านเราโหลดก่อน
ไม่ ฟ้าว
ย้านเราอัปเดตก่อน
บ่ฟ้าวบ่เม็ด ไป
เบิ่งติล่ะ
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
บ่ฟ้าวนะฟ้าวเพลียขนาด
บ่ ฟ้าวบ่ฟ้าว
ปกติสิพิมพ์ทีนี้เว้าเอาเลยเดะ <laughs> บ่ฟ้าวแต่ว่ากดไมค์แล้วก็เว้าเอาเลยนะ
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
ใช้วิธีใช้ทางลัดเกินไป
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
ทีมรถตู้เดินทาง น่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะ งานนี้ ฝนมาทางนี้ ภาวนาให้อย่าเพิ่งตก พอตกมาก็เชอะแฉะเด็กน้อยก็สิแล่นเล่นบ่สะดวก เหลืออยู่3โชคดีจัง คือตอนแรกอะ นึกว่าสิได้ไป3เหลือ2จะสิอุ้มขึ้นรถแล้วล่ะ จะอุ้มขึ้นรถแล้ว กำลังจะเปิดประตูเอ้า ไม่ได้ไปแล้วน้องตัวสีดำ เขาได้อยู่ต่อ ก็เป็นการเข้าใจกันผิด บ่แม่นป้านางเด้อ ป้านางบ่ได้ผิดเด้นี่ อันนี้คุมเด็กน้อยไว้ค่ะ คุมไว้ก่อน ฝนจะลง เด็กๆ เด็กๆ นอนหลับบ่ลูก เงียบกันแล้วค่ะ อย่าปาก เพราะว่าก่อนที่ลมสิมาจั่งซี้ ช่วงชั่วโมงที่ผ่านมาเขาจะงอแงค่ะ เพราะว่าอากาศร้อน เพราะว่าแดดแรง แดดแรงมากนะคะ แดดแรงมากเขาก็จะโวยวายหน่อย ร้อน ทีนี้พออากาศเย็นเขาก็ง่วงแล้วค่ะ น่าจะงีบเนาะ ให้น้องพักผ่อน เดี๋ยวลงคลิปให้เบิ่งใหม่ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณ FC สำหรับกำลังใจมากมายเลย ขอบคุณมากๆ ค่ะ FC เดี๋ยวป้านางจะทยอยตอบคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ